สวัสดีครับพบกับผมช่องช้างน้องพรรษาวิถีคนเลี้ยงช้างนะครับ วันนี้พาน้องพรรษามาเล่นลำธารนะครับ มาเล่นน้ำที่ลำธารนะครับ นี่ครับ อยู่ในป่านะครับ วันนี้ ติดโซ่มาด้วยนะครับ เพราะว่าเอาช้างเอาช้างมาไว้ที่ป่านะครับ ให้เขาเล่นน้ำที่ลำธารครับ นี่ครับ น้ำอาจจะไหลไม่ค่อยแรงนะครับ ปล่อยให้เขาเล่นน้ำที่ลำธารนะครับ วันนี้ นี่ครับ นี่เป็นลำธารนะครับครับ ลำธารเล็กๆนะครับ น้ำไหลมาครับ น้ำก็จะเย็นๆหน่อยนะครับ ที่นี่ ถอย นี่ครับ ก็จะเป่าน้ำเล่นอยู่นะครับ เล่นด้วยกินด้วยครับน้องพรรษา ธรรมชาติครับที่นี่ครับ เป็นน้ำไหลจากลำธารนะครับ ถอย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  นี่ครับ เล่นสบายใจเลยครับ มีแต่โคลนนะครับ อยู่บนหลังนี่ นี่ครับ เรามาชมน้องพรรษาเล่นน้ำลำธารนะครับ เล่นโคลนเล่นน้ำจากลำธารนะครับ วันนี้ ปล่อยให้เขาเล่นแป๊บนึงนะครับคลายร้อนครับ อาจจะมีโซ่ ล่ามขาด้วยนะครับวันนี้ก็ขออภัยด้วยนะครับ ก็วันนี้เอาเขามาผูกที่ป่านะครับก็ต้องมีโซ่มีอะไรด้วยครับ ถ้าไม่ผูกเดี๋ยวเขาจะเดินไปกิน ต้นสับปะรดต้นมันคนอื่นเขาครับ นี่ครับ ช่วงบรรยากาศร้อนๆก็เอาเขามาอาบน้ำที่ลำธารอย่างนี้ครับ นี่ครับเรามานั่งเฝ้าเขาเล่นโคลนนะครับเล่นโคลนเล่นน้ำลำธารเย็นๆครับน้ำที่เย็นมากครับ น้ำธรรมชาตินี่ นี่ครับ บรรยากาศก็ดีนะครับที่นี่ หญ้าก็เยอะลำธารก็มีครับ มีโคลนมีอะไรช้างเล่นสบายครับ อี อย่าเล่นแห้งไปลูกไหม อย่าเล่นแรงครับน้องพรรษาครับเล่นพอดีพอดีก็พอแล้ว นี่ครับเป็นดินโป่งมั้งครับนี่เขากิน กินทั้งดินกินทั้งน้ำพร้อมกันนะครับเมื่อกี้ ที่นี่มีกระปูนะครับลำธารนี่มีมี มีปูมีปลา ปลาเหมือนปลาช่อนครับแต่ตัวเล็กๆ นี่ครับอยู่กับลำธารนะครับวันนี้ สงสัยจะเป็นดินโป่งมั้งครับ ที่กินอยู่น่าจะเป็นดินโป่งแล้วก็ผสมน้ำด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบแค่นี้ก่อนนะครับ ถ้าถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ อย่าลืมกด subscribe นะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมกับน้องพรรษานะครับ ได้ถ่ายทำวิดีโอ ลง YouTube ต่อๆไปนะครับ สวัสดีครับ